วิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านความรุนแรงและการใช้ภาษา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กและสตรีมีครรภ์ควรได้รับคำแนะนำ
With me.
สวัสดีครับ พบกับผม Kxync Channel และเกม FIFA Online 3 ครับผม วันนี้เราจะมาเปิดของ หลายอย่างเหมือนกันนะไปดูกันเลยครับ ไม่อยากลีลามาก ของที่มีเปิดก็โอ้โหหลายชิ้นนะครับ ได้มาเยอะเลยวันนี้ เปิดกันเลยครับผมก่อนอื่นกุญแจสีม่วง WC ครับ ออกมาเป็นอะไรเอ่ย top 30 top 30 หรือเปล่า <laughs> ยากยากยากอะไรก็ได้ มา 100K ครับผม น้ำย่อย น้ำย่อย เซิร์ฟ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  ต่อไป ของนักเตะ lucky ครับ 4 ชิ้นนะครับ จะมีอะไรน่าสนเลยครับ เปิดให้หมด มา top 200 WB ครับผม ต่อไป ออกมา top 100 WB มีอีกไหม top 50 ไหม ทีนี้ขึ้นมา top 200 WB ครับผม สุดท้ายแล้วใช่ไหม ชิ้นสุดท้ายเป็น200 WB ครับผม ต่อ WB Lucky Box นะครับ ตัวนี้มีดาวด้วยเหรอ ได้อะไรไม่รู้นะครับ มาเปิดกันเลย ออกมา 100,000 ครับ แหม <laughs> ได้ของน่ารักเหลือเกิน เบส 300 เบส 300เปิดกล่องก็เรียกน้ำย่อยครับ เดี๋ยวเราไปเปิดการ์ด มีเยอะมากเลยอ่ะ แค่ วันเดียวมั้ง ใช่ไหมผมลงคลิปไปเมื่อวาน ลงวิดีโอไปเมื่อวาน เมื่อวานที่ไหน เมื่อวานซืน <laughs> นะ 1M ครับผม อีกอันหนึ่ง top 30 WCWB ตัวนี้กล่อง SS Lucky Box ครับ 2 ชิ้น เปิดไป ว้า top 30 09มีอีกไหม top 109ครับผม หมดเลยยัง หมดแล้ว โอเค ไปลุ้นกันต่อครับ เราจะเริ่มจากท้ายๆใช่ไหม top 300เจอแล้วครับ จัดไปเลย นับ1นับ2และนับ3เปิดครับ จาบี้มาติเนส แหมยังไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่เลยนะ top 300มีอีกไหม top 300ไม่มีแล้วครับ top 200ไปเลย top 200เปิดไล่ขึ้นไป มา ครับ top 200ไทยเลเจนด์ WL มา3 2 1 1ตัวแอสปริเกต้า 20,000 ครับผม คูตินโญ่ครับ แหม โอเคมาต่อกันครับ top 200คละปีใช่ไหม200คละปี1ชิ้น1ชิ้น เวเรรอนครับ top 200ไม่มีอะไรน่าลุ้นเลย มาต่อไปแล้ว top 200 06โซดาโดครับ <laughs> แม่1ชิ้น หมดลุ้นเลย บายครับ top 200 top 200หมดแล้วรอบนี้ อ้าวอยู่นี่ครับผม top 200 2010ครับ นับ3 2 1เปิดครับ จอห์นสันครับ เฮ้ย ชิชาริโต้ครับผม แหมสองคนนี้ โอเค top 200อันนี้รวมเลยใช่ไหม เอาละครับ1 2 3โอกาซากิครับผม <laughs> แหมยังอยู่ในระดับ70ถึง75ถึง80นะครับ ไม่มีแล้ว top 200ต่อไป top 100เลยครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการลีลารีรอนะครับ 10U ครับ2ใบ อ้าว1เฮ้ย3 2 1เปิดครับ100,000แฟรงค์แลมพาร์ดแสนเป๊ะเลย100,000แฟรงค์แลมพาร์ดบวกกันแน่ครับผมแม่งานนี้บวกติดไม่ติดไม่รู้ครับ โอเค 08E ครับ มา นับ 3 นับ 2 นับ 1 เปิดครับผม 95,000 โห 500,000 ฮวนเตล่าครับผม 80 มาละ 80 โอเค 500,000 ต่อไปไม่ค่อยลุ้นเลยเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยจะลุ้นเลยนะ ขออภัยเลยครับ <laughs> ข้างหน้าบ้านทำถนนอีกแล้ว แหม มาเปิดต่อกัน 08E ไทยเลเจนด์ 1 ชิ้น 30,000 เองเนเกรโด อ้าวครับผม ไปหรือยัง top 200 หมดหรือยัง top 200 หมดแล้วนะครับ top 100 เลย เฮ้ย อ๋อ อันนี้ไว้ช่วงท้ายใช่ไหมบวก2ถึงบวก5โอเค top 100 09 ครับผม มา นับ 3 นับ 2 นับ 1 เปิดครับ เปเป้ครับ 67,000 แม่ไม่น่ามาเลย ถ้าได้ตอเรสนี่ผมบวกเลยนะครับผม มีอยู่ในคลังพอดีเลย top 100 ต่อไป เฮ้ย เห็นแวบๆ เมื่อกี้เห็นแวบๆ อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับผม 33 ใบเลยเหรอ โห เยอะไปไหมเนี่ย top 100ข้างบนมาก่อนดีกว่า เยอะมากเลยครับ เปิดทีละนิดทีละนิด top 100 ไทยเลเจนด์ WL เปิดแล้ว มาชิปครับ 187,000 ขายทิ้งไปแล้วนะครับ บอกตามตรงเลย อ้าว ไม่เหลือแล้ว top 100 นี่ไงครับ เบอร์เบสครับผม เบอร์เบส เปิดครับ เปิดครับ ดีบาร่า 560,000 แหมอยากจะลุ้นแล้วกันกับ top 100 ไม่เป็นไรลุ้นกับ top 30 ก็ได้วะ หมดแล้วนะครับ top 100 top 100ของเราไม่เหลือละ ไม่เหลือหาอะไรเราอยู่นี่ 30 กว่าใบนะครับ มีพลายกระซิบมาครับ บอกว่าให้เปิด2010 ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ดีเจด็อกบาครับ cristiano ronaldo ครับผม พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเตรียมเปิดกันเลย มา อ่ะดูว่า33ใบจะได้ใครมั่งนะครับ <laughs> โอ้โหตั้ง30กว่าใบนะครับเปิดไปเลยท็อปร้อยใบที่1เนม่าครับผมเนม่าคิเอลินี่ครับ เอเดนฮาซา ต่อไปปิค้างอาเจนโรเบนครับ โทมัสมุลเลอร์ ดาเรนเฟลเชอร์ครับ โครารอฟ ชาบี้อลอนโซครับ ฟานเกล ซาลาเต้ พาทริคเอฟรา เบนเซม่า ลอเรนเต้ แฟรงค์แลมพาร์ดโอ้โห คาร์ลอสเตเวสครับ ดาเมลฟันเกลอีกรอบหนึ่งวิกตอร์บาลเดส ดาวิดซินวาเฮ้ยมาแพงๆดิ ซาลาเต้มาอีกแล้วครับ อังเดรฟิโร เชสฟานเบกัสหยุดเลยครับ แล้วก็เปิดใหม่ครับแหม เดี๋ยวใจเสียไปแล้ว22เหลือ11นะครับเปิดใหม่ เชโก้ยิ่งกว่าเดิมครับผมบาสเตียนชไวสไตเกอร์ จูเลียเซซ่าครับ ไอโดไม่มาเลยเหรอลาฟาเอลไอเจนร็อบเบนครับผม เวสลีย์ชไนเดอร์ แอชลีย์โคลอเรนเต้ โลเปส อิเคคาซิยัสครับ คาซาโน หมดแล้วครับผมแหมไม่มีอะไรดีเลยเหรอปี 2010 อุตส่าห์จะเปิดลุ้นนะ มา ท็อปร้อยปี 07 ครับ cristiano ronaldo กับปีเตอร์เช็คครับราคาหลักล้านอ่ะหลักล้านมาเดี๋ยวเฮให้นิดนึง โอเค 33 ใบเหมือนกันครับผม แหมทำไมเลข3มันออกนี่ดีจัง มา ตัวที่1 iniesta ครับ แกเรตเบล อะไรเนี่ยไดเล่คิงคาสตรอม มิสลาฟโครเซ่ มิสลาฟโครเซ่อีกครั้งหนึ่ง โจโค เอ้ยเอ้ยค้างค้างเอาเหี้ยค้าง อ่ะดาเมียนเบอร์บาตอฟครับ โจนาธานวูดเกต เวสลีย์ชไนเดอร์ จาวิลิจิบุฟฟอนครับ คอเรสมา ชาบี้อลอนโซ คิงคาสตรอม เมการิชาร์ด ปาทริคเอฟรา อะไรเนี่ย อ่านไม่ถูกนะครับคอเรสมา มาริโอนอยเออร์ ฮอนเตล่า เอ้ย ค้าง เอ้ย แกเรตเบลครับผม แหม ตัวซ้ำๆกัน เดี๋ยวมีบวกครับ มีบวกแน่นอน เกสบราวน์ ไม่ใช่เนี่ย <laughs> สตีเฟนเจอราร์ดครับ เซคิโอ รามอส ฟรังโกครับผม ฟรองดิเบรี่ ปากเจอมาอีกแล้ว มา เดมิทาเบอร์บาตอฟ เปเป้ โดมาไหม โดมาไหม โอ้ ไม่มาครับ หมดหรือยัง top ร้อย top ร้อยของเราไม่เหลือแล้วครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ best 30 โอเค World Best 30 ปี 2014 นะครับ นับ 3 นับ 2 นับ 1 เปิดครับ เปิดครับ 1 ล้านกดเซ่ครับผม แม่หลักล้านมา เฮนิดนึง เฮนิดนึง top 30 ปี 09 ครับ มา นับ 3 นับ 2 นับ 1 เฮ้ย 73,000 ครับ มาเทพยอ แหม ไม่ลุ้นทำไมเนี่ย เก่งหน้าอก ถ้าเป็นผู้หญิงนี่หน้าอกแตกไปแล้วนะครับ 6 ใบครับ นักเตะเบส 30 WB เปิดทั้งหมดเลย นับ 3 นับ 2 นับ 1 เปิดครับ 607,000 มาเจียว 605,000 โทนี่ครอส 608,000 ฮาเมส 902,000 คอร์ดิโอบา 703,000 เมซุตโอซิล อ้าว เต็มครับ ใครอะ อเล็กซ์วิดาลนะครับ มีตัวหนึ่งเดี๋ยวบวก โอเค ตัวนักเตะผมเต็ม เดี๋ยวต้องขออนุญาต ชะแวบแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ มาต่อกัน เมื่อกี้ top 30 ใช่ไหม แต่ผมเหลือบไปเห็น ตัวนี้ครับผม top 50 2 ตัว เปิดเลยครับ ไม่รอแล้ว จัดไปเลย 2 แพ็ค นับ 3 นับ 2 นับ 1 เปิดครับ อึ๊บ อึ๊บ 500,000 ราฮิมสเตอร์ริงครับ 60,000 เวนรูนี่ครับผม แม่ ลุ้นต่อ ลุ้นต่อ มา 50 ค่าปี รวม WL เปิดมา 3 2 1 เปิดครับ เปิดครับ 500,000 เดียโก้คอสตาครับ ล้านไหม อ้าว 270,000 แม่แชมินโยครับผม ต่อไป เมื่อกี้ top 50 ไปแล้วนะ top 30 top 30 คละปีครับผม โอเค นับ 3 2 1 เปิดครับ เปิดครับ 690,000 มาเซโลครับผม ผมมีตัวหนึ่งเดี๋ยวบวกอีกแน่นอน หมดหรือยัง top 30 ไม่เหลือแล้วนะครับ <coughs> top 10 ครับ top 10 ปี 2011 ใครเอ่ย 3 ใบนะครับ มาไหม มาไหม 3 2 1 เปิดครับ ตัวที่ 1 ตัวที่ 1 1 ล้านลูก้าโมดริชครับผม ตัวที่ 2 1 ล้าน 3เวนรูนี่ครับ 1.9 ล้านเซคิโอรามอสครับผม แม่หลักล้านมาทั้งนั้น ไม่มีโดครับ <laughs> รอบนี้ไม่มีโดครับผม อ่ะ หมด top 10 อ่ะ easy easy นักเตะ easy ทั้งหมดครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 เปิดครับ ออกมา 300,000 ใครเนี่ย ยินมาส หมดลุ้น มา top 10 best season อันนี้ดีหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าสีมันสวยดี สีแปลกตา โอเค เราจะมานับถอยหลังกัน top 10 top 10 top 10 ตลาดซื้อขายแล้วนะ นับ 3 นับ 2 เปิดครับผม 1.9 ล้านเซคิโอรามอส ตัวที่ 2 ตัวที่ 2 ค้าง 750,000ที่เนตาเล่ iniesta โอ้หลักล้านอยู่ ไม่ขึ้น 10 ล้านนะครับ วันนี้ไม่ขึ้น 10 ล้าน ต่อไปเลย top 300 ปี 2010 ครับผม มา 5 4 3 2 1 เปิดครับ top 300 บวก 2 โอ้โห ชิบหายละ ตัวแรกของรายการที่เราลุ้นกัน มาหมายครับ 2007 ใช่ไหม 2 ใบ เดี๋ยวบวก 5 มาเฮเลย นับ 3 2 1 เปิดครับ บวก 2 บวก 2 เหมือนเดิม ทำไมได้แต่บวก2จริงๆบวก5มันตัวไหนก็ได้นะ ท็อป200ครับ มา รายการที่เราเฝ้าฝัน ท็อป200บวก5บวก5บวก5ไหมบวก2แดนนี่เบลแบ็กครับ หมดหรือยัง ท็อป100ครับผมท็อป100มา2ตัว ตัวไหนก็ได้ครับขอบวก5ไว้ก่อนผมอยากได้ตัวสวยๆมาประดับทีม 3 2 1 เปิดครับตัวแรก 69,000 ฟิลิปลาม ดาวิดซินบาครับผม แม่ ไม่มากันเลยอ่ะ มา 2007 2007 นี่มีใครดังๆไหม ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ โอเค ท็อป 50 นับ 3 2 1มาตินนะครับ ไม่เหลือละเหลือแต่นักเตะพรีเมียมระดับ 5 ครับผม กดเปิดไปเลยไม่ลีลาแล้วตัวที่ 1 502,000 มาโก้รอยส์ครับ ตัวที่ 2 43,000 คาซิยาส 809,000 cristiano ronaldo 1,100,000ครับเจมี่วาร์ดี้โอ้โห ถือว่าเงินหลักล้านยังมาอยู่นะเจมี่วาร์ดี้ หมดแล้วใช่ปะ โอเค ครับสำหรับวันนี้ เปิดการ์ดไปแล้วไม่ค่อยได้ลุ้นเท่าไหร่นะครับผม อ่ะเดี๋ยววิดีโอต่อไปฟีฟ่าเต็มข้อของกระผมเนี่ย จะไปลุยกับ การเริ่มต้นนะครับผมจริงๆพูดตั้งแต่วิดีโอที่แล้วนะครับแต่วิดีโอนี้มันมีของดองเยอะนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบใจถูกใจวิดีโอของผมโปรดกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กระผมด้วยนะครับ โอเค วิดีโอหน้าพบกันครับฟีฟ่าเต็มข้อ วันนี้กับผม Kxync Channel และเกม FIFA Online 3 ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ